สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินเช่นเคยนะคะ หาบ้านไว้อยู่อาศัยนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ มีบ้านสวยๆแนะนำกันใหม่ทุกวันนะคะ และที่สำคัญสามารถติดต่อเจรจากับผู้ขายได้โดยตรงด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวมือสองค่ะ สร้างอยู่บนพื้นที่ 73 ตารางวานะคะ มีเพื่อนบ้านมากมายค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยพร้อมอยู่อาศัย พร้อมกับมีพื้นที่ว่างข้างตัวบ้านนะคะ สามารถที่จะปลูกสวน หรือว่าลงพืชผักสวนครัวได้สบายๆค่ะ ตัวบ้านยังสวยแบบพร้อมอยู่อาศัยเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ มีที่จอดรถข้างตัวบ้านค่ะ อยู่ที่หลังค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตั้งอยู่หลังค่ายจักรพงษ์เลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้โรงเรียนประจำจังหวัด ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ บ้านอยู่สุดซอยค่ะทุกท่าน เงียบสงบไม่พลุกพล่าน อากาศดีติดทุ่งนาด้วยนะคะ วิวท้องทุ่งนานะคะ ข้างตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่ว่างรอบพื้นที่บ้านด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่กว้างๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคา 1,800,000 บาทค่ะ ซึ่งขายต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ เพราะว่าหลังนี้ประเมินได้ถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ภายในตกแต่งสวยงามพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมได้ทุกวันนะคะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายบ้านหลังนี้โดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทางด้านของ JK โน เพียงแค่แนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านสนใจถูกใจยังไงขอแนะนำให้ชมพื้นที่จริงแปลงจริงประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนตัดสินใจไปชมกันก่อนค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ